เฮ้ยโยสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ ผมเองครับผมชื่อน้องเอนะไอพีเอ็กนะครับ วันนี้เรามาอยู่ในเกมของไมค์ครับวันนี้เราจะมาสอน mod นะครับ mod Crazy Craft หนึ่งหนึ่งนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ Royal Guardian นะครับว้าวแฟวฟ้าวกันมากครับ อันนี้ก็คือ Big Bertha นะครับฟ้าว อันต่อไปเลยนะครับก็คือ นี่ครับ Ultimate Bow นะครับฟ้าว ว้าวนี่นะครับ นี่นะครับ นี่นะครับโอ้ โอ้โห ยังไม่มีอะไรเข้ามามากนะครับแค่พวกนี้เองนะครับ Apple Gold นะครับ Apple ฟ้านะครับ ต่อไปเลยก็คือ นี่ นะครับ ที่ไว้ครับ นี่นะครับ นี่ก็คือเข็มทิศนะครับ มันยังไม่มีอะไรอัปเดตมามากเลยนะครับแค่มันเป็นอย่างนี้เองนะครับนี่ครับ นี่ครับ Ultimate ที่โคตรครับ เรามาดูวิธี เลยนะครับนี่นะครับสำหรับ Big Bertha นะครับ แบบยังไม่ enchant นะครับแบบ enchant มันจะดีมากเลยนะครับ ชุดเกราะก็ยังไม่มีนี่นะครับ นี่นะครับ ใส่ชุดเกราะปุ๊บก็จะได้ชุดเกราะนี้มานะครับ นี่นะครับ ออมดูหนัง เนี่ยมันเป็นอย่างนี้ก็ได้อะก็จะไม่มีอะไรนะครับ นี่นะครับ ปุ๊บก็จะไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับ พอใส่ชุดเกราะผิดนะครับ มาชุบกดชุบนะครับ มาเรามาเตรียมการ enchant กันเลย นะครับ นี่ครับ ถ้ากดตรงนี้มันยังไม่เป็นไรนะครับพอลงมานี่ นี่ครับดาบเทพที่สุดครับ ดาบเทพกว่าอันนี้อีกนะครับ ดาบเทพกว่าอะไรอีกนะครับ ลองดูดาบ Royal Guardian กันบ้างนะครับ นี่นะครับ นี่อันนี้ไอ ดาบอะไรนะครับ พร้อม enchant นะครับดาบนี้ ยังโหดนะครับ เดี๋ยวผมจะเสกม็อบออกมานะครับ นี่ครับเดี๋ยวผมจะเสกม็อบออกมาม็อบ เอานี่ละกัน Enderman ดูนะครับ อ้าว Enderman นี่ บอกเลยมัน Enderman เหลือสามสิบสามเลยนะครับ ดาบนี้แรงมากนะครับ วิธีการทำหมัดนี้นะครับก็ง่ายๆเลย ก็ออกไปนะครับ ออกจาก Minecraft ก่อนครับ แล้วก็โหลดสิ่งนี้ขึ้นมานะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ ชื่ออยู่ตรงนี้ครับ แล้วก็กดไปตรงนี้นะครับ โอ้ย ตรงนี้นะครับ นี่นะครับ มันก็จะมีให้โหลดอยู่ตรงนี้นะครับ โหลดเลยครับ แล้วก็กดตรงนี้นะครับ มันก็จะได้เลยนะครับ นี่ครับ บอก เดี๋ยวดูให้เลยนะครับ นี่นะครับ อันนี้ครับ อันนี้นะครับ โหลดลงมาเลยนะครับ โหลดลงมาเลยครับ M C P E M A S T E C R นะครับ กดเข้าไปครับ มันก็จะเป็นอย่างนี้ใช่ไหมครับ และให้คุณไปตรงนี้นะครับ แล้วคุณก็โหลดลงมาเลยครับ แล้วก็มีพวก skin เท่ๆโหลดให้ครับ แล้วก็จะมี map ให้โหลดนะครับ ขอจบคลิปเป็นเพียงเท่านี้ครับ